ดีเบาดีเบาเหย่ หายามันลำเพื่อนหายามันลำนี่ไงหลิมกึกกักหลิมกึกกักนี่ไงไอ้สัตว์นี่ไงหลิมกึกกัก
เชี่ยเลือด
เฮ้ยนั่นมันของฟอร์เรนนี่ไงสไปบัตฟักเกอร์นี่ไงหลิมกึกกัก นี่ไงดีเบาดีเบาเหย่ดีเบาดีเบาเหย่นี่ไงตายไปดีโยกิกุกกึกกักกุกกุกกุก จีจือขังตีนี่ไงจีจือขังตีนี่ไงกูลำกูลำนี่ไงกูลำนี่ไงกูตายตายไปดี ดีเบาดีเบาเหย่กูขึ้นมานี่ไงจีจือขังตีดีเบาดีเบาเหย่กูมาเป็น combo เลยไงบทสวดนี่ไงโดนไม้กลางฟาดไปดี
โอ้ยโอเคไม่ทันว่ะเอา
มาหน่อยเพื่อนนี้มันเยอะเกิน ultimate ดีเบาดีเบาเหย่กูยืนอยู่กูยืนอยู่เพื่อนดีเบาดีเบาเหย่จีจือขังตีหลิมกึกกักนี่ไงมาให้หมดเลยโอ้กูตายหล่าโบยไก่กีสูกูชุกกุรองหงอกีจุนกุกกุกกึกกัก
เฮ้ยเฮ้ย
กักกักกุกกุกกุกตายตายนี่ไงตายสองโอ้โหมันชุบว่าไอ้ที่มันเกิดหลายตัวเกินกึกกักกึกกัก
เป้าหมายมันชัดเจน
เอาเมนไม่ตายตามเพื่อนมาหรอนี่ไงมาหมี่สองเป็ดนะมึงและสำหรับใครที่กำลังมองหาเว็บสุ่ม skin ได้แน่นอนราคาถูกนะครับผมมาได้ที่เว็บนี้เลยนะมาได้ที่เว็บบูคองโซใครที่สนใจผมจะแปะลิงก์ไว้หน้าโปรไฟล์นะครับฝากช่องโอ๊ตเลอร์ด้วยครับและเห็นกันไปแล้วใช่ไหมล่ะครับว่า combo ของผมเนี่ยเป๊กโคตรจะโหดเลยครับไฮไลท์เมื่อกี้ทุกคนได้ดูกันไหมใช่ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะผมมาดูโรมมิ่งที่ป่วนสุดๆนะครับผมในเกม ROV นั่นเองนะครับไม่ได้อวยนะแต่มันเกรียนจริงอ่ะทุกคนแม่งยืนฟาดแบบโอ้โหเลือดแบบเด้งพันสองพันสาม carry ไม่มีที่ยืนในสังคมละและผมบอกเลยว่าตานี้เนี่ยผมเอา spell weak มาด้วยนะจะอึดขนาดไหนอะรอชมเลยต้นเกมผมก็ช่วยแวนฟาร์มไปก่อนนะครับผมช่วยแวนเก็บเวลไปนะครับเขากดไฮสเตทได้นะเดี๋ยวผมไปเช็คแดงแป๊บเล่น Volkath เนี่ยต้องมี ulti เล่นนะครับผมเป็นการ combo ที่ดีนะครับถ้าไม่มี ulti นี่ก็ผมก็ไม่แนะนำให้เข้า fight นะครับทุกคนก็มันจะออกยากนะครับถ้า combo แล้วโป๊กเดียวไม่ตายอย่างเช่นเอามาโรมมิ่งเนี่ยไม่ตายอยู่แล้วนะครับผมทุกคนถ้าไม่เล่น
ไม่น่าไหว
damage ล้วนนะ โรมมิ่งเนี่ยก็ damage อาจจะขาดไปนิดนึงนะครับผมถ้าเราออกของ roam ด้วยนะ
โดนปะ เอ้ย
มันจะได้แค่ความอึดกับ damage ให้เพื่อนร่วมทีมนะครับ
เฮ้ยเอ้ยไอ้เชี่ย อุ้ยตันหมดไม่ตัน
ตันตันตันก๊อตตันกันเอ้ยก๊อตก๊อตเอ้ยตันได้เพื่อนมือพี่คาดนี่ไงโอ้
อะไร
first blood ไปดิโอ้โหไม่ทัน first blood ว่ะเราเสีย first blood ไปแล้วโอ้ยกลับไม่ได้กูว่าตรงนี้ละกูนไม่น่าจะรู้นะไม่น่ามีใครรู้นะผมบอกเลยไม่มีใครรู้ชัวร์ป้าบร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะมาหรือเปล่าวิตีตีมี่มันรู้อุ้ยกลับทันกลับทันเกือบแล้วเกือบแล้ว
หาทางดึง อยู่อะ สวย ไอ้น้องรัก
เอาไม่ตอนหลุดมานะซิวซิวว่าไงซิวอุ้ยมันเข้าแวนเรานะครับผมไม่ตายชัวร์เอ้ยมันลำมันลำมันลำนี่ไงมันลำมันลำจีจือขังตีจีจือขังตีนี่ไงนี่ไงอีกทีเดียว
ไอ้เหี้ย เฮ้ยไอ้เชี่ยเลือดกู
เป้งนี่ไงโอ้ชุบไม่ทันนะผมก็ขิดไปสิครับ
กูจะตาย
ตีมี่โดนเพื่อนล้อแน่ชุบเพื่อนไม่ทันตีมี่โดนเพื่อนล้อแน่เอ้ย ตีมี่มันห้าวนะตีมี่มันห้าวนะมันไม่มีชุบนะตีมี่มันห้าวนะไม่มีชุบนะอ้าวอ้าวอ้าวยืนแรกลืนแรกเหรอตีมี่เอาเอาวาบวาบวาบนี่ไง้ยังไงเอาตีมี่
มีโซดา โอ ทำไม่ไหวครับ ทำไม่ไหว
นี่ไงตายไปดีสวย
ไหว มันมันได้ดูอ่ะ
ยาวๆครับผม
เรียกว่าอะไร
ไอ้เหี้ย
คิวสามตัวแล้วฮะ
นั่งไหวไม่ตายหรอก
โลมมิ่งอะไรวะแม่งเหมือน assassin เลย
ฟ้า
ไม่ได้อวยนะแต่ภาพตรงหน้ามันแบบคือเรื่องจริงอ่ะทุกคนคือมันเกรียนเกิน
ไอ้เหี้ย
นี่ไงหมัดพิฆาตโอ้โหปาไม่โดน
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยฮายามาถอยก่อนเพื่อนไม่มี ulti ว่ะห้าวิห้าวิห้าวิ
วันตีสิบวิอ่ะ
อยากรีว่ะรีดีไหม
โอ้มันอยู่นู่น
ผมไม่รีนะแต่ผมมี ulti ไม่รีนะแต่มี ulti นี่ไง surprise motherfucker นี่ไงขึ้นมานี่ไงชุบไม่ทันหรอนี่ไงโอ้โหขึ้นหกร้อยหกร้อยดู
ไป
จากเลือดไม่เต็มหลอดนะครับทุกคนเกือบเต็มหลอดดูดิ fight ยังไงให้ไม่ให้เลือดลดนะครับผม how to fight ยังไงไม่ให้เลือดลดก็ตัวนี้แหละครับ fight ยังไงเลือดก็ไม่ลดแม่งเกรียนเกินไม่ได้อวยนะ แต่มันเหมาะสำหรับคนที่เล่นโรมมิ่งแรกๆได้เลยนะครับผมถ้าคนเล่นเป็นนะครับ combo skill สองไปแล้วก็เสียบเสร็จแล้วก็ skill หนึ่งให้เกาะมันเด้งแล้วก็ ulti หรือไม่ก็ตาม fight ไม่ทันก็กด ulti วิ่งไล่ฆ่าก็ได้เลยนะ ท่านนั้นๆถามว่าพี่เล่น roam ยังไงครับผมพี่เลินสไตล์การเดินของพี่นะครับผมก็จะเป็นสไตล์ของโอ๊ตเลอร์นะครับเดิน roam มั่วๆให้ทั่วถึงนะครับนี่ไงฟอร์เรนเราลำยังไงล่ะ
ตามไม่ไหวโอเมนครับตามไม่ไหวโอ
ขี่ม้าไปช่วยเพื่อนดีกว่านะครับผมทันหรือเปล่านั่นไงตายไปแล้วนะครับ อ้าวอ้าวทำอะไรนะเฮ้ยมันเอามังกรเล็กอยู่มังกรเล็กอยู่มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อย
ล็อกแล้วล็อกแล้ว
นี่ไงโอ้โหผมก็ skill สอง ขึ้นมาสิครับรออะไรขึ้นมาสิอุ้ย
ลงเหมือนฟ้ามองลงโอ้ล้านสี่
พลาดแล้วนี่พลาดแล้วนี่พลาดแล้วนี่อุ้ยแปดร้อยพลาดแล้วนี่ไม่มีใครมาเติมพลาดแล้วนี่
กลางกลาง กลางไง
พลาดแล้วนี่อุ้ยแปดร้อยห้าร้อยโอ้ยเกิน เล่นยังไงไม่ให้เลือดลด ดูคลิปนี้เลย กลับบ้านแล้วไม่ไหวแม่งแรงเกินอ่ะ
ดันดันรัวดันรัว
เอ้ย combo แวนมันก็แรงกันแล้วอุ้ยหายเลยดูเกินปุยมุ้ยอ่ะ
ปะมองลงแบบปะมองลง
มันเกินปุยมุ้ยตีมี่อย่าล้อขอชีวิตนะกันถ้าข้ามี
หาย
ulti อ่ะเพื่อนเอาเอาเอาห้าวนะห้าวนะ เองไม่ได้ห้าวหรอกเพื่อนเองห้าวไงนี่ไงรับชีวิตไปดิเกินปุยมุ้ยอ่ะคิดว่าเกินปุยมุ้ยอ่ะ
เมนเอ้ยโอเมนอย่างบางเลย
เกินปุยมุ้ยเกิน
ไปแล้วจ้าเกอร์
เกินปุยมุ้ยไอ้ปลาไม่โดนโหยเกือบแล้วมูลาเพื่อน love
ไอ้เหี้ยทุกทันได้ไง
เอ้ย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 
สองตัว จริง
ปามือขึ้นมานี่ไงมันเป็น step เทพของเทพเจ้าเขาเจ้าดาวตกเทพเจ้าดาวตกโอ้โหแวนตายเทพเจ้าดาวตกเอาทำอะไรเพื่อนข้าล่ะ
มาเอ้ย ไปเลยโอ๊ต เฮ้ยสวยสวยสวย
นี่ไงทำอะไรเพื่อนไม่ตายครับผมยังไงก็ไม่ตายก็บอกแล้วว่าผมว่าโรมมิ่งตัวนี้มันเกรียนเกินใกล้ดูช็อตนี้เอาละกันครับผมว่าวอลขาตัวนี้มันเป็นโรมมิ่งหรือ
ไอ้เหี้ยกูโดนปาก โอเมนอยู่นี่โอเมนอยู่นี่โอเมนอยู่นี่
assassin ก็ดูเองนะผมเชือดไปหนึ่งทีนี่ไงไม่ทันกด ulti นะครับ
โอ้วีโอเมนวี เชี่ย ไม่งั้นตีไม่เข้าเลยสัตว์
ไม่ทันกดก็ตายไปดี ระดับ Supreme Conqueror ขนาดนี้นะครับผม
ถ้ามันไม่กดวีกูว่ากูเอาว่า
อีพวกนี้ต้องเล่นหนักๆนะครับผมมือพิฆาตเอาไม่โดนขึ้นมาแทนละกันขึ้นมาแทนละกันนี่ไงขึ้นมาแทนละกันนี่ไงเลือดเด้งเจ็ดร้อย
โอ้ยโซเมนช่วยไม่ทันหรอ
เจ็ดร้อยทีหนึ่ง ตีละออกตีละออกนี่ไง
โอเมนจะตายโอ๊ต
ให้เตะยังไงโอ้โหมันกดก่อเพื่อน มันเกินไปอ่ะเอาแม่งให้หมดเลยพอเราทีโลเอาแม่งให้หมดเลยพอเราทีโลเพื่อนพอเราทีโลเอาให้หมด
ไปออกติ๊กตอกติ๊กตอกยังไง
นี่ไง
โอ้ติ๊กตอกตีธรรมดาไอ้เหี้ย
ไฮไลท์ TikTok ไฮไลท์ TikTok ถอยมาเพื่อนเอาเอาดอกว่า ไฮไลท์ TikTok
ปะ
ทุกคนผมถามจริงว่าโรมมิ่งตัวนี้มันเป็นโรมมิ่งอะไรนะครับทุกคนมันเป็น roaming assassin หรือว่าเป็นโรมมิ่งแบบ support อะไรอย่างเงี้ย
มี
คือมันมันโอ้โหรูโรมมิ่งแบบค่าแทบจะเป็นครึ่งสกอร์ของทีมอ้าวห้าวนะห้าวนะกูคนเดียวก็ไหวแค่นั้นแหละอุ้ยขอโทษเพื่อนกูพูดผิดกูขอโทษกูกลับคำได้ไหมล่ะไอ้เหี้ยเกินปุยมุย
ไหวปะไหวปะ
เกินปุยมุยไอ้เหี้ยเกินปุยมุย
หมดตัวไม่มึงไม่ตีไอ้โง่
บางทีความรักอ่ะก็อาจจะมาในรูปแบบของวอลขาด
โดนตีเปิด
แล้วไอ้เหี้ย
จกมือไปแม่งไม่มีใครตามนี่ไงกูคนเดียวก็ไหวแค่นั้นแหละกูคนเดียวก็ไหวสามหนึ่งเป็นไงล่ะสามหนึ่งไม่มีใครเอาอยู่นี่ไงเพื่อนมาซ้อนนี่ไงบารมีเพื่อน
ปิดโอ๊ตลงไปสาม เอ้าไอ้ปืนมันทำหายวะ ฟ้ามึงลงเหมือนฟ้า
โคตรแรง
ไม่งั้นกูไม่ไหวเออเฮียกูหมดเลยเฮียใส่กูหมดเลย
เฮ้ยมึงช่วยไม่ได้
ก็บอกแล้วไงครับว่าวอลขาดเนี่ยเป็นโรมมิ่งที่ กวนตีนที่สุดนะครับผมแม่งขึ้นมาแล้วก็ฟันอยู่งั้นอะฟันอยู่งั้นอะเลือดเต็มหลอดอะดู
ตายตายตายชุบหมดเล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 ย เฮ้ย
ดู ดู
โอ้ได้ป่ะ
ดูดิ นี่ไงโอ้โหมือพิฆาตไม่ตายชิบไก่แล้วมันหนีได้ พามือไม่โดนได้ไง
มันจะตายหมดมึงอยู่
เอ้ย หมายเหี้ยยังโทรมา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ฮาคิไอ้เหี้ยฮาคิราชัน ทุกคนต้องหวาดกลัว
ตายกันไปทั้งสองตัวแล้ว ตอนนี้เราได้เปรียบแล้วแหละบอกเลย และก่อนที่จะเข้าเช็คพุ่มเราต้องเกิด ulti เช็คพุ่มแม่งไปเลยนะครับผมนี่ไงสามตัวเกินดิวดูดูดู
ตายนะ เฮ้ยโอเมนโอเมน
นี่ไง
เฮ้ยโอเมนของกู
นี่ไงนี่ไงไม่มีใครเอาผมอยู่ damage ไม่ลงที่ผมมันลงที่เพื่อนเป็นไงล่ะเล่นยังไงให้เลือดเต็มหลอดดู
ไอ้เหี้ยเป้าหมายมันชัดเจนไอ้สัส เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
how to เป็นไงเลือดผมเต็มหลอดอยู่คนเอาตายแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย ขอโทษเพื่อนขอโทษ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 เพื่อนไอ้เหี้ย โอ้ย ไล่แม่งเลยไล่แม่งเลยนี่ไงนี่ไงไล่ได้ไล่ได้เอาเอาเอาหนีอย่างนั้นก็เพื่อนชุบไม่ทันดิครับน้อง
มันรอชุบนะโอ๊ตมันรอชุบ ทีมึงเนี่ยหนีอย่างนี้
นี่ไงนี่ไงโอ้โหมือไม่โดนไอ้เหี้ยถอยดีกว่าโกโก้กลัว
เฮ้ย
มีโอมีรถว่าละ
เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อย
ช่วยได้
รักตีนมาหาแล้ว
เอาไอ้สัตว์ตายอีก
รักตีนมาหาแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ตีมี่ตายไปหนึ่งตัว กดวิกแล้ว damage เบาลง damage ลำเบาลงนี่ไงตายไปดิ ในเวลาจบบ้านแล้วเพื่อน
ตาย
เวลาจบบ้านแล้วเนี่ยตายสี่แล้วชนะอะไรแล้วเนี่ย จบเลยจบเลย
ขอซิวก่อนดิขอซิวก่อนดิ
แกเอาไว้
ขอหนึ่งทีละกันนี่ไงอุ้ยเกือบตาย เกือบตายอ่ะเพื่อนจบเลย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 เฮ้ยกูจะตายคีบคีบคีบ
เดี๋ยวเอานี่ก่อนเอาตีมี่ก่อน
อุ้ยเกือบแล้วกู
ลองซับเบ้ลอง
ตีบ้านหน่อยตีบ้านหน่อยตีบ้านหน่อย
เฮ้ยเหี้ย
โอเค
สวยสามสองหนึ่ง
เรียบร้อยครับผม เอ้ยโอเมนโอเคตายเรียบร้อยครับ
โอ้ ไอ้เชี่ย
ก็ตอนนี้ชนะไปสายๆนั่นเองนะครับผมทุกคนลงมิ่งที่เกรียนที่สุดนั่นเองนะครับ
ถ้ามึงไม่จบตาย
ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผมจะทำคลิปอะไรนะฝากกดติดตามมาด้วยนะครับเจอกันครับผมสวัสดีครับ
ก็หาย เอ้ย